สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดาค่ะทำงานอยู่ที่ตลาดพงเจริญนะคะเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ตลาดพงเจริญค่ะ ใช้มาแค่ขวดเดียวเองบอกวันนี้ยังไม่สวย <laughs> คือตัวเองเป็นโรคเบาหวานค่ะเป็นเบาหวานมาตั้งประมาณ 4-5 ปีแล้ว แล้วทีนี้ คนถ้าเคยเป็นเบาหวานว่าพ่อแม่ว่าญาติพี่น้องคนใกล้เคียงที่เป็นโรคนี้นะคะจะรู้สึกว่าพอเวลาเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำมันจะใจสั่น แล้วก็จะหมดแรง แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ทานอะไรเข้าไปก็จะเกิดอาการช็อกตามมานะคะอาการเนี้ยคนที่เป็นเบาหวานจะกลัวมาก ทีนี้กว่าจะ เขาบอกว่าจะต้องหาอะไรที่หวานๆมากินอยู่ใกล้ๆแบบนี้แต่ว่าเรา บางทีเรางานติดพันเยอะแยะมากมายแต่เราวันวุ่นวายไปหมดหาของมาใส่ปากไม่ทัน ทีนี้เรามีตัวนี้อยู่ใกล้ๆมือพอมันเกิดอาการรู้สึกแบบ นะไม่เกิน2 นาทีต่อจากนี้ไปคุณจะช็อกแล้ว เพราะฉะนั้นพ่นเข้าปากแล้วมันก็จะหายในทันทีเลยแต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีใช่ไหมคนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่รู้ เขาก็จะหาลูกอมมาใส่ปากหาโน่นนี่นั่นมากิน มันช้า และมันก็จะนานมากกว่าร่างกายที่จะฟื้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมาทำงานต่อได้ มันจะช้ามันใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าร่างกายจะคืนกลับมาสู่ภาวะปกติ แต่ถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพ่นเข้าไปแล้วก็มันจะกลับคืนมาไม่เกิน5 นาทีอะค่ะสามารถทำงานต่อได้เลย